สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับทาง Bangkok TV ครับมานำเสนอสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวของทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ทั้งรู้จักองค์กรนี้มากขึ้นรู้จักอำนาจหน้าที่แล้วก็รู้ว่าได้ทำอะไรมีความเคลื่อนไหวไปในลักษณะไหนและที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนของคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในเวลานี้นะครับเราได้คุยกับท่านอาจารย์สุนีชัยรสรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะมาคุยกับท่านอาจารย์สุนีครับแต่ต้องยืนยันว่าเรื่องที่เราจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับคือแนวคิดในเรื่องของระบบบำนาญภาคประชาชน เรารู้ว่าเรื่องของบำนาญเนี่ยนะครับก็จะมีข้าราชการกลุ่มหนึ่งแหละที่มีบำเหน็จบำนาญที่ก็ค่อนข้างมีตัวเลขสูงพอสมควรหลังจากเกษียณอายุราชการไปเรื่องเบี้ยยังชีพที่ อนุมานว่าเป็นบำนาญอย่างหนึ่งให้กับผู้สูงอายุเดือนละ500แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเมื่ออายุมากขึ้นหรืออย่างเบี้ยยังชีพผู้พิการอย่างนี้เป็นต้นนะครับประกันสังคมก็มีบ้างแต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่กองทุนการออมแห่งชาติก็มีออกมาแต่ก็ยังไม่ค่อย work นะครับถ้าจะว่ากันตรงๆ วันนี้เราจะมาคุยกันแนวคิดเกี่ยวกับแนวคิดในเรื่องนี้ครับต้อนรับท่านอาจารย์สุนีชัยรสท่านรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายมาร่วมรายการกับเราเช่นเดิมนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้เรื่องเงินเงินทองทองหน่อยครับเผื่อจะให้คุณผู้ชมได้ร่วมรับฟังแล้วก็ร่วม นึกด้วยกันนึกไปด้วยกันนะครับว่าเราจะมีการเตรียมตัวเตรียมใจยังไงเพื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพแล้วก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานมากนักพูดถึงแนวคิดในเรื่องของระบบบำนาญข้าราชการเนี่ยครับทางคปก.ได้เข้าไปมีส่วนร่วมหรือเข้าไปมีส่วนช่วยยังไงบ้างครับอาจารย์
คือโดยหลักการเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยนะคะว่าสิ่งที่หลายท่านพูดโดยเฉพาะอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเนี่ยพูดไว้ว่าคนเราเนี่ยจากเกิดจนถึงตายเนี่ยควรจะได้รับการดูแลในฐานะของความเป็นคน
ครับ ครับ
แล้วก็ในฐานะที่สังคมของเราเนี่ยต้องดูแลคนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนดิ้นรนไปตามลำพัง
ครับ
เป็นหน้าที่ทั้งสังคมและของรัฐ คราวนี้พอมาถึงผู้สูงอายุเราก็ได้ยินข่าวบ่อยๆน่ากลัวด้วยค่ะบอกว่าตอนนี้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุมีผู้สูงอายุเต็มไปหมดเลยฟังดูเหมือนผู้สูงอายุเป็นภาระของสังคมแต่ความเป็นจริงแล้วผู้สูงอายุคือความยินดีของลูกหลาน
ครับ
ที่มีผู้สูงอายุอยู่อายุยืน ตอนนี้ผู้สูงอายุเขาประมาณว่าสังคมไทยเนี่ยจะอยู่อันดับสูงมากคืออาจจะประมาณ8ล้านคนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
ครับ
ซึ่ง เราต้องเปลี่ยนทัศนคติเริ่มต้นเป็นเรื่องดีที่ผู้สูงอายุเราอายุยืนขั้นแรก
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันที่สองก็ต้องบอกว่าเขาไปสำรวจความเห็นผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
บอกว่าอะไรที่กลัวที่สุด ก็คือ ปัญหาเศรษฐกิจ ถ้าไม่มีรายได้ไม่มีอะไรดูแลเลยเนี่ยลองนึกภาพผู้สูงอายุที่ไม่ใช่ว่าอยู่ในครอบครัวเศรษฐีสมดนะครอบครัวคนจนคนไม่มีลูกหลานดูแล
ก็มีเยอะ
เยอะแยะไปหมด
ครับ
ในชนบทเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเป็นเรื่องหลักว่าจะทำยังไงเขาจะพอประคับประคองตัวอยู่รอดไม่ได้เอาไปเที่ยวไหนเราเอาแค่ท่านคิดง่ายๆแล้วกัน500 บาทท่านพอหรือเปล่า500 บาทไม่พอ
ไม่พอครับ
อันที่สองก็คือเขาบอก สุขภาพ
ครับ
มันก็โยงไปถึงเรื่องนั้นนะสุขภาพไม่ดีไปหาหมอหมอดูแล
ก็ต้องเสียสตุ้งสตางค์นะ
ถ้ามีเงินก็ดีถ้าไม่มีก็ดูแย่ๆหน่อย
ครับ
อันที่สามคือความเหงาก็คืออยู่แบบเหมือนก็ไม่มีคุณค่าเหมือนกับไม่มีใครดูแลเพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆที่ผู้สูงอายุเนี่ยพูดถึงกันคราวนี้พอมาถึงบำนาญของภาคประชาชนอย่างที่เรียนนะคะคุณยศพรก็บอกว่า ข้าราชการใครๆก็อยากเป็นดูซิตอนนี้ทุกคนมาประท้วงกันหมดอยากเป็นข้าราชการ
ข้าราชการ ใช่ใช่ครับ ครับ
แต่รัฐบาลก็กลับหัวกลับหางนิดนึงแท้จริงก็ไม่ต้องมาเข้มงวดขนาดนี้คือความจริงข้าราชการเพิ่มจำนวนอีกได้ควรจะเพิ่มเช่นสมมติว่าพยาบาลอย่างเงี้ยที่เขาเรียกร้องเนี่ยพยาบาลกำลังขาดแคลน
ครับ ครับ
แล้วก็จำเป็นก็ต้องให้เขาบ้างไม่ใช่ว่าตัดเดี๋ยวนี้ไม่ให้ใครเลย
อืมอืม
สอง ว่ากันไปแล้วก็มาเพิ่มบำนาญของส่วนอื่นๆซึ่งตอนนี้เรามีกฎหมายที่ออกมาแล้วแล้วกันนะคะ
ครับ
ของราชการแล้วก็มามีของคนที่ทำงานในระบบเอกชนก็คือกฎหมายประกันสังคมซึ่งปี 2557 เนี่ยจะเริ่มจ่ายบำนาญแล้ว
ครับ
แต่ว่า น่าตกใจมากค่ะต้องทำงานส่งมา15 ปีต้องทำงานจนอายุ55และที่ได้เนี่ยเอาเงินเฉลี่ย6 เดือนสุดท้ายมาคำนวณ 20% ได้สัก1,000 กว่าบาทถ้าพูดสำหรับคนทั่วไปนะคะ
ครับ
แต่ก็นี่เป็นความหวังสุดท้ายของคนที่ทำงานอยู่ตามโรงงานตามอื่นๆจำนวนมาก
ใช่ใช่
แล้วก็ เขาเรียกอะไรกองทุนประกันสังคมก็มาขู่ซะด้วยซ้ำบอกว่าเดี๋ยวพอถึงเวลานั้นนะต้องจ่ายบำนาญเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้จ่ายสิทธิประโยชน์อื่นๆไม่ได้มากเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายบำนาญเอาไปโน่นเลยอันที่สามก็คือกฎหมายกองทุนเขาเรียก
ครับ
กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติ
ครับ
นี่ก็เคลื่อนไหวกันมากเลยคนแท็กซี่คนแม่ค้าขายของแรงงานเกษตรคนอยู่กับบ้านเยอะแยะที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็อยากมีบำนาญบ้างไม่ใช่รอ500 บาทอย่างเดียว
ครับ
และ500 บาทก็ไม่ได้ทั่วถึงทุกคนนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็บอกว่ามีกองทุนการออมกฎหมายออกมา ดีมากเลยเบื้องต้นคนชอบบอกว่าปี 54 ได้รับกฎหมายนี้ออกมาเขียนไว้โก้เลยรัฐบาลต้องทันทีเริ่มแรกโอนเงิน 1,000 ล้าน มาเป็นกองทุนประเดิม
ครับ
แล้วก็เมื่อ เปิดรับสมัครสมาชิกก็มีกรรมการกองทุนเช่น สมมติว่าเราอยากสมัครก็เข้าไปสมัครเขาก็มีเงื่อนไขอยู่หรอกยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ก็พอโอเคเช่นอายุเท่านี้รัฐบาลจะสมทบให้เท่าไหร่
ครับ
แล้วออมได้ไม่เกินกี่บาทเช่นเรารวยอยากจะออม10,000ไม่ได้นะเพราะว่ารัฐบาลต้องสมทบแต่ก็โอเคคนยังรับได้ก็คือให้เขาจ่ายด้วยออมของเขาด้วยแล้วรัฐบาลสมทบแต่ยังไม่สมทบ
อืม ครับ
100% นะยังมีอัตราต่างๆกันอยู่เช่น 50% 80% 100% ซึ่งยังไม่สมบูรณ์แท้จริงควรจะ 100% เลย
ครับ
แต่ว่าแล้วก็มีขั้นสูงสุดไว้อีกเช่นไม่เกิน 3,000 ไม่เกิน 4,000 ไม่เกิน 6,000 แต่คนก็ยังดีใจมากสำหรับคนที่มีบำนาญแต่วันนี้กฎหมายก็เข้าล็อกของกรรมการปฏิรูปที่คนมาร้องเรียนอยู่
อืม ใช่ใช่ครับ
ไม่โอนเงินพันล้าน
ครับ
ไม่มีกรรมการ
ที่เป็นทุนประเดิมยังไม่ได้โอน
ไม่ของรัฐบาล
ครับ
ไม่ตั้งกรรมการไม่เปิดรับสมาชิก
ครับ
รวมความแล้วไม่มีสิทธิ์อยู่สักอย่างเดียวก็ได้แค่เบี้ยยังชีพ
ครับ คือทั้งที่ตอนนี้มีเป็นกฎหมายออกมาเรียบร้อยแล้ว
กฎหมายเรียบร้อย แล้วประชาชนเคลื่อนไหวผลักดันมากเลย
ครับ
คราวนี้ท่านจะเห็นความต่างเนี่ยจากข้าราชการประกันสังคมซึ่งก็ยังสิทธิประโยชน์น้อยมาก
ครับ
แต่ก็เป็นความหวังลึกๆของคนทำงานในระบบแล้วก็ ซึ่งเขากำลังขอแก้ให้ขยายไปถึงแรงงานนอกระบบด้วย
ครับ
แล้วก็มากองทุนการออมแล้วก็มามีเบี้ยยังชีพแล้วก็ยังมีร่างบำนาญภาคประชาชนซึ่งประชาชนเข้าชื่อกันตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว
ครับ
เข้าชื่อกันเรียบร้อยแต่ว่าเนื่องจากเป็นกฎหมายการเงินต้องให้รัฐบาลรับรอง แต่เมื่อรัฐบาลไม่รับรองนะคะกฎหมายนั้นก็ตกไปอันนั้นก็พยายามจะแก้กฎหมายของหลายตัวเข้ามาคราวนี้พอโยงมาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมจะเห็นภาพว่าเราทุกคนควรจะมีหลักประกันขั้นพื้นฐานเมื่อแก่ชราลงก็จะสามารถพอดูแลตัวเองได้ที่ไม่ใช่อันใดอันหนึ่งอะไรคือจุดหลอมรวมที่เหมาะสมระหว่าง
ครับ
การสร้างบำนาญที่ ทุกกลุ่มเขาล้วนแต่แสดงเจตจำนงว่าฉันยินดีออมร่วม
ครับ
ไม่ใช่แบมือขอรัฐ
ใช่ใช่
เขาไม่ได้เรียกร้องรัฐบาลบอกว่าขอจาก500 600 800เนี่ยขึ้นมา 1,000 2,000 ไม่ ขอเมื่อฉันทำงาน ฉันออมฉันออมคุณสมทบฉันออมคุณสมทบแล้วก็นำไปสู่ กระบวนการที่ทุกคนมีหลักประกัน
ครับอืม
อันนี้โดยย่อๆว่าเป็นความใฝ่ฝันของผู้คนมากจริงๆ
ครับ
ทั้งคนที่กำลังทำงานและคนที่สูงอายุไปแล้ว
ครับคืออย่างที่มีแล้วเนี่ยอย่างกองทุนการออมแห่งชาติ หรือเรื่องอื่นๆที่คปก.มองว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของระบบบำนาญ
ค่ะ
ภาคประชาชนเนี่ยครับอาจารย์เราควรจะมาร่วมกันหรือมาช่วยกันในการขับเคลื่อนอย่างฝ่ายกฎหมายเองอย่างคปก.เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มองยังไงครับอาจารย์ตรงนี้
ตอนนี้เราก็มีทางแก้เฉพาะหน้าหมายถึงข้อเสนอเฉพาะหน้าอยู่ 2-3 เรื่อง
ครับ
เรื่องแรกก็คือบอกว่า คุณต้องเอาส่วน ลูกจ้างภาครัฐหรือคนที่ยังไม่เข้าสู่ระบบของข้าราชการเมื่อมีเงื่อนไขและความเหมาะสมเหมือนที่ยกตัวอย่างพยาบาลหรือครูอัตราจ้างหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่หลายกลุ่มที่เขาควรจะได้รับความเป็นราชการก็เพิ่มให้เขาเถอะไหนๆคุณก็เขาเป็นตำแหน่งที่จำเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็เขาเรียกว่าอัพขึ้นไปให้เป็นส่วนที่ดูแลได้อันนี้พูดแบบเห็นใจกลุ่มนี้
คือหมายถึงมองว่าตำแหน่งไหนถ้าจำเป็นก็ให้เขาเป็นไปเถอะข้าราชการ
ค่ะ เหมือนอย่างพยาบาลเนี่ยเขาสำคัญมากเพราะว่าอยู่ตามโรงพยาบาลซึ่งขาดแคลนอยู่แล้วคุณไม่มีหลักประกันคุณให้เขาเป็นพยาบาลอัตราจ้างอยู่ตลอดอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็หนีไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนหมด
เอกชน
กว่าเราจะสร้างคนขึ้นมาได้สมมตินะคะนี่พูดแบบเอียงเข้าข้างพยาบาลเลยแล้วก็มีลูกจ้างอีกหลายหน่วยที่คล้ายๆอย่างนี้กลุ่มที่หนึ่งสองก็คือยกไม่ใช่เป็นดึงข้าราชการลงสองยกกลุ่มที่ประกันสังคมเนี่ยให้สิทธิประโยชน์มันมากกว่านี้
ครับ ครับ
ยังมีปัญหามากมายของกลุ่มประกันสังคมซึ่งเราก็ผลักดันผ่านตัวที่สองตัวที่สองก็คือ เอากฎหมายประกันสังคมฉบับเข้าชื่อของประชาชนรีบเอาเข้าสภาเพราะในนั้นจะไปเปลี่ยนหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบำนาญ
ครับ
เพราะตอนนี้บำนาญนี่พิลึกพิลึกอยู่ค่ะเช่นคุณส่งมา10 ปีวันหนึ่งคุณตกงานวันหนึ่งคุณทิ้งไปคุณขาดสิทธิทั้งหมดเลย
ครับ
สองเงินที่ได้มันน้อยมากสำหรับการอยู่มีชีวิตอยู่รอดเขาเรียกว่าต่ำกว่าเส้นความยากจนของสังคมไทย
อืม
เช่นสังคมไทยบอกว่า 1,800 บาทนะเป็นขั้นพื้นฐาน อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ
หรือจะบอกว่าคนทำงานมาสูงๆเช่นคุณยศพรเงินเดือน 30,000 แต่เขาให้ส่งแค่สูงสุดไม่เกิน
ครับ
15,000 แล้วรับประกัน บำนาญทั้งหมด ก็ไม่ว่าจะจ่ายยังไงสูงสุดไม่เกิน 15,000 เหมือนกัน
ครับ
มันก็ยังไม่ใช่บำนาญตัวจริงสำหรับประกันสังคมวันนี้ท่านผู้ชมลองนึกภาพลูกหลานตัวเองนะคะไม่ใช่แค่คนจนแล้วนะไม่ใช่แค่โรงงานนะแต่ความจริงแล้วข้าราชการไม่ใช่ข้าราชการ คนทำงานในหน่วยงานของรัฐแล้วก็รวมทั้งทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนที่เงินเดือนสูงๆจำนวนมากต้องสมทบประกันสังคมเพราะเป็นกฎหมายบังคับ
ครับ ครับ
แต่พอถึงบำนาญเขาได้รับแค่สูงสุดไม่เกิน 15,000 มันก็ลักลั่นกันไปหมดมันทำให้ประกันสังคมมองดูเป็นเรื่องของคนจนมากไป
อืม ครับ
จริงๆประกันสังคมต้องสร้างฐานจากตอนนี้เขาเรียกร้องจาก10 ล้านนะคะมีคนอยู่10 ล้านให้ขยายเพิ่มขยายเพิ่มมันอาจจะเป็น30 ล้านกองทุนตอนนี้มีแสนล้านก็จะต้องขยายขึ้นไปหลายแสนล้านคล้ายๆอย่างนี้ค่ะก็จะแก้ปัญหาคนทำงานในระบบ
ครับ
ขยายวงครอบคลุมเพิ่มวงเงินที่ควรจะเป็นเงินส่วนที่รัฐบาลควรจะสมทบแล้วก็จัดระบบสิทธิประโยชน์ไปแก้ระเบียบกระจุกกระจิกที่คนเสียเปรียบเนี่ยออกเอานี่ล็อตที่2 นี่เราเสนอโดยผ่านกระบวนการกฎหมายเข้าชื่อขอแต่มันได้ไปสู่การถกเถียงกันในสภาแต่มันไม่เข้าสักทีคนงานก็อ่อนใจแม้แต่สื่อมวลชนก็อยู่ในประกันสังคม
อืมอืม ครับ ครับ <chuckles> ครับ
พนักงานราชการที่อยู่ตามมหาวิทยาลัยก็อยู่ในประกันสังคม
ก็ประกันสังคม
เขาควรจะได้รับบำนาญที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ว่าเขาไม่เป็นข้าราชการแล้วเขาเลยไม่มีสิทธิ์อะไรเลย หรือมีก็น้อยมาก
ครับ
กลุ่มที่3กองทุนการออมน่าตกใจกว่านั้นค่ะเราเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาถามว่าทำไมคุณไม่สมทบเงินพันล้านล่ะ
ครับ
ติดขัดอะไร เขาก็บอกว่าเขาจะแก้กฎหมายก่อนเขารู้สึกว่ากฎหมายนี้มีปัญหาค่ะท่านผู้ชมก็อยากจะแก้พันล้านเนี่ยหาทางเขาก็กระซิบกันวงในชาวบ้านพูดบอกว่า แสดงว่ารัฐบาลไม่อยากจะจ่ายพันล้าน
อืม
มาขอแก้กฎหมายอีกแล้ว
ครับ
ยังไม่ทันที่กฎหมายจะบังคับใช้กำลังมีความพยายามร่างกฎหมายใหม่
ครับ
เพื่อบอกว่ากฎหมายนี้มีปัญหาติดขัด
อืมอืม
อันนี้ก็น่าตกใจมาก
ครับ
แล้วคนก็เลยบอกว่าต้องตั้งคำถามเช่นเราเชิญผู้สูงอายุผู้ทรงคุณวุฒิมาเขาตั้งคำถามบอกว่าเมื่อรัฐไม่ทำตามในสิ่งที่กฎหมายบอก รัฐผิดไหม
ครับก็ผิด
เอาผิดรัฐบ้างได้ไหม
ครับ
โอ้นี่ก็กำลังน่าศึกษาเหมือนกันเขียนมาชัดเจนในกฎหมายแต่คุณไม่ทำ
อืมอืม
รัฐผิดไหมสองก็คือคนเสียสิทธิ์
ครับ
แท็กซี่แม่ค้าเกษตรกรรอคิวจะออมเนี่ยที่ว่ามีสิทธิ์ออมตั้งแต่เดือนละ50 บาทไปถึง1,000 บาทแล้วรัฐจะได้สมทบช่วยเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
เขาตั้งท่าจะควักกระเป๋าออมเพื่อตัวเองเพื่อลูกหลานในอนาคตปรากฏว่าเขาเสียสิทธิ์เช่นประกาศปี54แทนที่ผ่านไปปีหนึ่งถ้าสมทบไปเรื่อยๆตามสูตรเนี่ยเขาอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งละ
ใช่ใช่ครับ ครับใช่
คราวนี้เลื่อนไปเรื่อยๆก็เท่ากับเสียสิทธิ์อันนี้ก็เป็นคำถามตัวใหญ่ที่คปก.
ครับ
ต้องนั่งศึกษาเหมือนกันว่าเมื่อรัฐไม่ทำในสิ่งที่กฎหมายเขียน
ประชาชนจะเอาผิดได้หรือเปล่า
น่าสนใจพอมากลุ่มที่4อย่างเบี้ยยังชีพเนี่ย ก็ดีระดับหนึ่งในแง่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีชาวบ้านจะพูดอย่างนี้ผู้เฒ่าจะบอกเงี้ยดีกว่าไม่มี
ครับ <laughs> ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
500 600 700แต่ เป็นเพียงมติครม.
<laughs> ครับ
ไม่ใช่กฎหมาย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันไม่นิ่งมันไม่ยั่งยืน
ครับ คือมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้
ใช่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งเฉพาะหน้าที่เหมือนกับเราร้อยเรียงอยู่ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องนี้เป็นสวัสดิการที่จำเป็นมากเกี่ยวข้องทั้งคนทำงานและเกี่ยวข้องทั้งผู้สูงอายุตัวจริงคปก.ก็มีชุดว่าด้วยสวัสดิการสังคมที่ดูแลเรื่องกฎหมายสวัสดิการสังคม
ครับ ครับ
ก็ศึกษาเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังและกะว่าจะพยายาม ทั้งทบทวนดูทุกฉบับแล้วก็ทั้งของร่างบำนาญภาคประชาชนที่ตกไปแล้วแล้วก็มาดูซิว่าเราจะสามารถร่างกฎหมายกลาง
ครับ
ว่าด้วยสวัสดิการผู้สูงอายุ
อืมอืมอืม ครับ
ที่สมบูรณ์ เราคิดว่าปีหน้าเราพยายามทำให้เสร็จนะคะเผื่อว่าจะได้เป็นแนวทางให้รัฐบาลเห็นว่าควรจะไปปรับปรุง รื้อกันครั้งใหญ่สักทีแต่คราวนี้ก็เรื่องใหญ่มากแต่อย่างน้อยก็
ครับ ใช่ใช่ครับ
เอาละจัดการข้าราชการบางส่วนจัดการประกันสังคมบางส่วนจัดการกองทุนการออมไปพลางๆก่อนให้มันได้
ครับ
แล้วระหว่างนี้ก็ตั้งฐานใหม่ที่เป็นฐานที่เขาบอกว่า ขั้นต่ำของชีวิตคน ควรจะได้รับการดูแลขั้นพื้นฐานทุกคนไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนมาแค่ไหนไม่ว่าเขามีลูกหลานดูแลหรือเปล่า
ครับ
แต่คราวนี้เรียกว่าสวัสดิการผู้สูงอายุซึ่งเป็น สิทธิขั้นพื้นฐานของคนก็หวังว่าเนี่ยค่ะตอนนี้กำลังรับฟังความเห็นกำลังเริ่มศึกษาแล้วก็คงจะจัดเวทีกันไปอีกหลายเวทีเพื่อนำไปสู่การร่างที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คงจะต้องปรึกษากันอีกว่าเช่นภาคประชาชนจะไปเข้าชื่อหรือเปล่า
อืมอืม ครับ ครับ
หรือจะเสนอช่องทางไหนอันนี้เป็นตัวอย่าง
คือถ้าเป็นถามถึงในข้อเสนอของคปกเนี่ยครับอาจารย์คือตอนนี้มันมีหลายกองทุน
ค่ะ
คืออย่างข้าราชการก็ชัดเจน
ได้
หรือประกันสังคมก็เป็นคนวัยทำงานว่าอย่างนั้นนะครับหรือว่ามากกว่านั้นแล้วก็มีเบี้ยยังชีพเนี่ย
กองทุน ค่ะ ค่ะ
ที่อาจารย์มองว่ามัน ควรจะเป็นการหลอมรวมกันหรือลดจำนวนกองทุนให้มันเหลือสัก1 ถึง 2จากตอนนี้แยกย่อยมากพอสมควรทีเดียวเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นไหมครับอาจารย์
ก็ เนี่ยค่ะก็ศึกษาร่วมกับทางทีมธรรมศาสตร์ก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่
เขาว่ายังไงบ้างครับ
แล้วก็มีทั้ง TDRI ก็ศึกษากันอยู่เราคิดว่าบางอย่างก็ต้องเหมือนกับพัฒนาต่อยอดซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
ก็ฟังความเห็นกันเบื้องต้นเขาก็กำลังพยายามจะหา คือการมาหลอมรวมกองทุนเนี่ยนึกภาพออกนะคะมันยากแสนเข็ญเลย
ครับ ใช่ใช่
เพราะว่าแต่ละคนก็จะไม่ยอมกันแต่คราวนี้มันก็คือต้องเหมือนกับอาศัยฐานการศึกษา
ครับ
มาดูความเป็นไปได้บางอย่างร่วมหรือบางอย่างยังแยกอยู่แต่อย่างน้อยก็ต้องมีหลักประกันไปสู่คนที่ตกหล่นจากขบวนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอย่างไรเช่นถ้าจะแก้กองทุนการออมยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
ตลกมากอีกอันนึงค่ะที่เขาพูดกัน
ทำไมครับ
ถ้าคุณเข้าประกันสังคมซึ่งได้บำนาญ1,000 กว่าบาทถ้าเป็นคนงานนะ นี่ทำแบบดีสุดได้1,000 กว่าบาทพอไปถึงกองทุนการออมคุณบอกว่าฉันอยากจะออมอีกสักเดือนละ200 เพื่อรัฐบาลจะได้สมทบให้ฉันอีกสักหน่อยนึงฉันจะได้มีเพิ่มขึ้นอีกก้อนหนึ่งไม่ได้ค่ะ
ครับ อ๋อทำไมครับ
เขาเขียนไว้ในกฎหมาย
อ๋อ
ว่าคนที่จะเข้ากองทุนการออมเนี่ยห้ามไปอยู่ในกองทุนราชการห้ามอยู่ในกองทุนประกันสังคมห้ามไปอยู่ในกองทุนอะไรต่ออะไรสำรองเลี้ยงชีพยกตัวอย่างเนี้ย
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น คือมันเลยยิ่งทำให้เหมือนกับว่าการออกแบบนั้นมันหลุดออกไป
ครับ
นี่คือเรามองย้อนกลับไปทั้งระบบ มันตลกไหมล่ะคะอยากจะออมเพิ่มก็ไม่ให้
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็บอกว่าพอแล้วทั้งที่มันน้อยสักนิดเดียวอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า สิ่งที่ น่าจะต้องออกแบบคือทำเฉพาะหน้าบางส่วนประคับประคองสองก็คือเสนอ กระบวนการ เตรียมความพร้อมตรงนี้
ครับ
นำไปสู่การถกเถียงซึ่งเราต้องฟังภาครัฐด้วยเพราะการรื้อกองทุนทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าก็จะพยายามเพราะคิดว่านี่เป็นยุทธศาสตร์
ครับ
ปีหน้า ภายในปีหน้าของเราเนี่ยน่าจะเห็นรูปเห็นร่างของ ร่างแนวคิดกฎหมายสวัสดิการผู้สูงอายุ
ครับ
ยังไม่พูดถึงระบบสวัสดิการสังคมโดยรวมที่
อันนี้คือหมายถึงที่ของคปกที่จะเสนอร่างใหม่เกี่ยวกับผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
จากเกิดถึงตาย ที่จะร่างเองเลย ค่ะ แล้วก็คิดว่าอาจจะทำงานร่วมกับเครือข่ายของภาคประชาสังคมรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐเพราะหน่วยงานภาครัฐก็โอ้โห10
ครับ
กว่าหน่วย10 กว่ากระทรวงมั้งเนี่ยยุ่งไปหมดเลยค่ะ
ครับ
ไทยเนี่ยได้รับการยอมรับว่ามีกฎหมายดีเรื่องผู้สูงอายุนะคะในสายตาสากลเช่น
ครับ ครับ
เรามีกฎหมายผู้สูงอายุปี 46 เรามีสมัชชาผู้สูงอายุคือเราเหมือนกับดูท่าทางจะดีทีเดียวแต่ว่าในกฎหมายนั้นเนี่ยนายกเป็นประธานด้วย
ครับ
แต่ว่า เขาเรียกอะไรประชุมปีละครั้งสองครั้งนายกก็ไม่ค่อยจะว่าง
ครับ
รวมความแล้ว ในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ย การขับเคลื่อนภาพรวมโดยกฎหมายที่มีอยู่ยังไม่เดินหน้าเต็มที่
ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะมันสะดุดนั่นสะดุดนี่มันก็เลยดูเหมือนดีครึ่งหนึ่งดีในตัวบทกฎหมายแต่ไม่สามารถนำไปสู่กระบวนการรูปธรรมที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็จะโยงไปหลายๆกฎหมายแล้วก็ เวทีที่จะจัด เรากะว่าจะไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ครับ
รอบนี้เพราะผู้สูงอายุอยู่ต่างจังหวัดเยอะมาก
<laughs> ใช่ใช่
อยู่ในภาคเกษตรอยู่ในกลุ่มชายขอบอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆรวมทั้งอยู่ในส่วนของ เกษตร คิดว่า คนพิการด้วยคนพิการที่ยิ่งสูงอายุ
ครับ ใช่
ยิ่งหนักขึ้นไปอีก
ครับ
ผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานยิ่งหนักเข้าไปอีก
ใช่ครับ
แล้วก็มีโจทย์อีกอันหนึ่งซึ่งผู้สูงอายุบ่น เช่น
บ่นว่าไงครับ
ทิศทางของเขาเนี่ยรัฐ คือเถียงกันเล็กน้อยรัฐควรจะส่งเสริมให้มีสถานสงเคราะห์คนชรา
ครับ
มากขึ้นหรือเปล่า คุณยศพรหรือท่านผู้ชมลองนึกถึงตัวเองนะคะว่าถ้าเราไม่มีคนเลี้ยงดูเราอยากจะไปอยู่บ้านสงเคราะห์คนชราหรือเปล่า
อืมอืมฮะ
เขาก็บอกว่ารัฐอาจจะผิดทิศผิดทางหรือเปล่า
ครับ
แท้จริงเนี่ย หนึ่งส่งเสริมให้อยู่กับลูกหลานถ้าไม่มีลูกหลานอยู่กับญาติพี่น้อง
ครับ
โดยใช้ระบบที่เข้าไปหนุนช่วยเช่นหนุนช่วยลูกหลานตอนนี้ก็มีนิดหน่อยแต่ยังน้อย ให้ลูกหลานที่ดูแลผู้สูงอายุ
ครับ
ได้รับการส่งเสริมบริษัทเอกชนที่ ให้โอกาสของการดูแลลูกหลานดูแลผู้สูงอายุควรจะได้รับสิทธิพิเศษบางอย่างสมมติอย่างนี้ค่ะแล้วก็ส่งเสริมให้สังคมเช่นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้ภูเก็ตรวยมากเชียงใหม่รวยมากอยากจะเอาเงินเนี่ยมาช่วยเพิ่มให้ผู้สูงอายุทำไม่ได้
ครับ อืมอืมทำไมครับอาจารย์
กฎหมายเขียนไว้ว่า <laughs> ตลกมากค่ะ
<laughs> ทำไมรู้สึกมีหลายอย่างที่มันขัดข้อง
เขาจ่ายไปแล้ว มันยุ่งมากนี่คือการปฏิรูปทั้งระบบเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
เขาจ่ายไปแล้วสตง.เรียกคืนหลายพื้นที่ เพราะว่าบอกไม่ใช่อำนาจของอปท.คือองค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นเรื่องของงบส่วนกลางอันนี้คือความลักลั่นเต็มไปหมดภูเก็ตเชียงใหม่รวยๆเนี่ยควรจะเอาเงินมาเพิ่มจัดการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่มากขึ้น
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่ไปสร้างสถานสงเคราะห์คนชรา ต้องให้สังคมดูแลเป็นหลัก
ครับ
ผู้สูงอายุถ้าไม่จำเป็นที่สุดท่านไม่อยากไปอยู่สถานสงเคราะห์คนชรา ท่านอยากอยู่กับสังคมอยู่กับท้องถิ่นอยู่กับคนรู้จักก็ยังดีในพื้นที่
ใช่ใช่ ถึงไม่ใช่ลูกหลานก็อยู่กับครอบครัวญาติพี่น้องก็จะสบายใจมากกว่า
ค่ะ ก็เลยขออนุญาต นอกจากบำนาญแล้วเนี่ยแท้จริงมันส่งผลต่ออย่างอื่น
ครับ
ถ้าท่านพอดูแลตัวเองได้คนมาช่วยท่านเนี่ยก็เขาก็รู้สึกมาช่วยด้านอื่นๆได้ก็ทำให้อบอุ่นขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อการดูแลสุขภาพของท่านแล้วก็ยังส่งผลต่อความเหงาเช่นเขาบอกว่าวิธีง่ายที่สุดนอกจากบำนาญ
ครับ
ก็คือส่งเสริมชมรมผู้สูงอายุอะไรเงี้ยให้ท่านมีกิจกรรม
ครับ ได้ทำร่วมกัน
หรือมีคำถามทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะคะเขาบอกว่าจะถือผู้สูงอายุ60หรือเปล่าดิฉันอายุ65 70แต่แข็งแรงมีความรู้
ครับ
สามารถทำงานช่วยสังคมได้หรือทำงานหารายได้ก็ได้
ครับ
จะมีจุดไหนที่ไปช่วย ยึดหลักอย่างนี้ค่ะผู้สูงอายุบำนาญทั้งหลายล้วนแต่ต้องการเราอยากจะทำด้วยตัวเองเราอยากจะสร้างสรรค์ด้วยตัวเองเราไม่อยากแบมือขอใครขอรัฐก็ไม่เอานอกจากจะเป็นสูงสุดเพราะฉะนั้นจะส่งเสริมตลอดทั้งกระบวนการนี้อย่างไร
ครับ
คนถึงจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีเขาบอกว่า สถานสงเคราะห์คนชราหรือเบี้ยยังชีพแท้จริงมันลิดรอนความรู้สึกภูมิใจศักดิ์ศรีความเป็นคน
ครับ
ทำงานมาตลอดอายุไข แล้วรู้สึกมาแบมือขอเงิน500 บาท600 บาทเนี่ย
อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นบำนาญมันต้องออกแบบมาจนถึงทั้งพัฒนาทั้งระบบอย่างนี้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องแรกที่คปก.จะเข้าไปดูบำนาญก็อาจจะโฟกัสไปที่ผู้สูงอายุก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ทำหลายเรื่องคู่กันแต่ว่าสวัสดิการสังคมทั้งระบบเนี่ยจะขอเอาที่เรื่องผู้สูงอายุ
ครับ
เป็นหลัก
เป็นหลักก่อน
ซึ่งในนี้มันก็แตกแขนงเช่นผู้สูงอายุพิการผู้สูงอายุทอดทิ้งถูกทอดทิ้งผู้สูงอายุอื่นๆก็จะอยู่ในติ่งเหล่านี้ด้วยแต่ว่าเน้นมาที่สร้างฐานร่วมขั้นต่ำ พื้นฐานสำหรับผู้สูงอายุทุกคนควรจะได้รับ
ครับ อย่าง เราอยากจะให้ อาจารย์ได้ฝากทิ้งท้ายในวันนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
บำนาญทั้งหมดทั้งมวล ถ้าให้ประชาชนได้ร่วมมองไปด้วยกัน
ค่ะ
ร่วมคิดไปด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนเนี่ยครับเป็นข้อคิด ในฐานะคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายอาจารย์อยากจะฝากหรือให้ข้อคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของบำนาญที่ว่านี้ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ได้เรียนตอนต้นผู้สูงอายุนะคือผู้ที่เราชื่นชมยินดีเคารพศรัทธาในฐานะไม่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าของใครก็เป็นของใครสักคนหนึ่ง
ใช่ครับ
คือได้ดูแลพวกเรามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้คุณค่าท่านในฐานะของผู้สูงอายุอย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลพวกเขาเนี่ยอย่างสมบูรณ์เพราะว่าคนทุกคนก็จะนำไปสู่สังคมผู้สูงอายุทั้งนั้นคือเราทุกคนก็จะสูงอายุตามไปด้วยถ้าเราไม่ตายซะก่อน
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น มันเป็นพื้นฐานที่สะท้อนให้เห็นว่าถ้าเราแก้ปัญหาตรงนั้นตกโดยผ่านกระบวนการออมซึ่งกันและกันช่วยกันออมส่งเสริมให้สังคมออมรัฐสนับสนุนบริษัทเอกชนสนับสนุนก็จะทำให้ฐานของบำนาญเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงแล้วนั่นก็คือความหวังที่
ครับ
มากกว่ากฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งแต่ว่าต้องนำไปสู่กระบวนการปฏิรูปทั้งระบบอย่างนี้ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามเรื่องราวของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายได้ ต่อไปนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากเย็นจนเกินไปสำหรับการที่เราจะทำความเข้าใจหรือการที่จะมามีส่วนร่วมนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดที่ได้แจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าเราจะสามารถติดตามคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับอาจารย์สุนีได้หลายช่องทางทีเดียวอย่าง
ค่ะ
Facebook
Facebook สุนีชัยรสด้วยก็ได้นะคะ
<laughs> เขียนเป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยเลยค่ะตามชื่อที่ปรากฏเนี่ยค่ะ
นะครับอาจารย์ ครับแล้วก็เว็บไซต์ของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับก็ตามที่
แล้วก็ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายด้วย
ครับก็มีอีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็ได้หลายช่องทางเลยครับเชิญได้เลยนะครับก็ตามรายละเอียดที่อาจจะขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้ครับนี่คือเรื่องราวของรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ซึ่งก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมในวันนี้ครับ ก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์สุนีชัยรสท่านรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่มาร่วมรายการแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในครั้งหน้าอาจารย์ยังอยู่กับเรานะครับยังไม่ไปไหนครับยังมีเรื่องราวของแนวทางในการพัฒนาสวัสดิการ ของประกันสังคมอันนี้อาจจะลงลึกไปในเรื่องของประกันสังคมโดยเฉพาะเพราะว่าอาจารย์สุนีก็ดูเรื่องนี้
เกี่ยวข้องกับคน 30 ล้านคนนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นกองทุนที่มีเงินจำนวนมหาศาลวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมยศพรพยุงสุวรรณแล้วก็ทีมงานในรายการทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ